สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดตีน แชนแนล เข้าไปเลยกดไลค์กดแชร์ครับ มาดูเว็บนี้ พ่อมึงตายไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เจ็บแม่งกูทุกรอบพวกเหี้ยเนี่ย เป็นเหี้ยนักหนาวะ กูอยากเจอหน้าจัง เนี่ยมีเว็บไอ้เหี้ยเนี่ย ทำเว็บอื่นเว็บดีมันหายหมด แต่ทุกรอบไอ้สัตว์ มันจะกดยังไงเป็นยังไง แม่ง มึงเก่งรอบ เก่งรอบ มึงเก่ง ก็คือมึงมีช่องทาง มึงมีช่องทางปุ๊บ ความอุบาทว์ของมึงมาที ถามมึงตายมึงเอาไปได้สักบาทไหม มึงคิดว่ามึงรวย มึงเปิดเว็บได้เนี่ย เปิดเว็บได้ มึงคิดว่ามึงตายโหงได้ไหม มึงก็คิดว่ามึงตายโหงได้ แล้วมึงคิดว่ามึงตายโหงไม่ได้ ตอนนี้มึงเปิดหน้าเปิดตาออกมาแล้วเป็นใคร แบบนี้คุณคิดว่าคุณไปเปิดเว็บขอทานดีกว่ามั้ง เออ ให้เขาสาปทำบุญไป เขาไม่ต้องไปว่าไปสาปไปแช่งไปด่ามัน ไม่เจริญหรอก มึงเชื่อกู แต่ถ้าการกระทำของมึงไม่ได้ทำอะ การพนันกูรู้ว่า เออ เล่นมีแพ้ชนะ แต่ว่าที่มึงทำเนี่ย มันเกินไป กูเล่นมาเท่าไหร่ละ รู้เป็นยังไง เหี้ยไม่เหี้ยกู ฝากไว้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสุดตีนแชนแนล ช่วยแชร์ จะได้ปิดเว็บนะครับ